สวัสดีค่ะ ฐิติชญา 6310853007 วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องการประเมินพื้นที่รุกป่าสงวนนะคะ ป่าสงวนแห่งชาติ คือป่าที่ได้รับการกำหนดให้เป็นป่าสงวน ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองผืนป่า การออกกฎของกระทรวงขึ้นให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติ มีการวิเคราะห์ถึงความจำเป็นเพื่อรักษาสภาพผืนป่า และทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ซึ่งจะมีการวางแผนที่ระบุแนวเขตของป่าสงวนแห่งชาติ ตัวอย่างงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ ตัวอย่างงานวิจัยที่ 1 แผนที่ความหลากหลายของต้นไม้ในป่าเขตร้อนชื้น โดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศดิจิตอล point cloud และภาพหลายสเปกตรัม
นางสาวภัทรวดี นาประเสริฐ 6310850547 ขอบเขตพื้นที่ที่ศึกษา เขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติเดเบลนชันทางตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ป่ากึ่งเขตร้อนทั่วไปในมณฑลเจ้อเจียงตอนกลาง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประเมินความสามารถของข้อมูลโฟโตแกรมเมตรี พอยต์คลาวด์ PPC ที่ใช้ UAS เพื่อระบุต้นไม้แต่ละต้น และจำแนกชนิดของชั้นต้นไม้ในป่าไผ่บุกรุก โดยใช้ข้อมูลโครงสร้างสเปกตรัมและดัชนีพืชพรรณ 2. เพื่อพัฒนาวิธีการโดยตรงสำหรับการประมาณความหลากหลายของพันธุ์ไม้ตามข้อมูล PPC 3. เพื่อประเมินรูปแบบการบุกรุกและอิทธิพลของพันธุ์ไผ่ วิธีการศึกษา 1. ศึกษาความสามารถของข้อมูลโฟโตแกรมเมตรี พอยต์คลาวด์ PPC ที่ใช้ UAS เพื่อระบุต้นไม้แต่ละต้น 2. จำแนกชนิดต้นไม้ในป่าไผ่บุกรุก แล้วระบุทำการบันทึกชนิดพันธุ์ตามระบบการจำแนกของพฤกษศาสตร์ 3. เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงของการบุกรุกของพืชที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศป่า และลดความเสี่ยงจากการบุกรุก ผลจากการศึกษา ความหลากหลายในป่าไผ่ที่บุกรุกเข้ามานั้น สูงกว่าในป่าต้นสนที่บุกรุกด้วยต้นสน และแนวทางการจัดการของมนุษย์สามารถมีอิทธิพลต่อรูปแบบการบุกรุกของไผ่ ข้อมูลการสำรวจระยะไกลบน UAS สามารถช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับความหลากหลายและการกระจายของชนิดพันธุ์ป่า ซึ่งให้ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการรักษาสมดุลของระบบนิเวศป่า และบรรลุการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน
ชื่อพินหริณญ์ จันทรโฮ้วมณีค่ะ ข้อมูลที่มีการรังวัดนะคะ คือเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแดมพันซานค่ะ เทคนิคด้านโฟโตแกรมนะคะ มีการใช้โปรแกรม Pix4D SfM ENVI 5.2 แล้วก็ LiDAR 360 ค่ะ มีการใช้ภาพถ่ายทางอากาศ และก็เป็นแบบจำลองความสูงแบบ raster DTM สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ส่วนข้อมูลชนิดภาพถ่ายนะคะ ใช้ภาพถ่ายทางอากาศ แล้วก็ถ่ายจากท่าอากาศยาน UAV เป็นการถ่ายภาพในแนวดิ่งค่ะ ส่วนขั้นตอนการวิเคราะห์นะคะ ขั้นแรกคือการสำรวจระยะไกลจัดตั้งจุดควบคุมภาคพื้นดินทั้งหมด 20 จุด ให้ทั่วทั้งพื้นที่ศึกษาค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ แยกย่อของต้นไม้แต่ละต้น แล้วก็ข้อมูลตำแหน่ง PPC แล้วก็จำแนกชนิดของต้นไม้ค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ คือวัดความหลากหลาย แล้วก็เพิ่มความหลากหลายของป่าไม้ที่ถูกบุกรุกด้วยไผ่โมโซค่ะ ส่วนขั้นที่ 4 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือต้นไม้ทั้งหมด 920 ต้น 687 ต้นเนี่ยถูกระบุอย่างถูกต้อง วิธีการ PCS ไม่ได้ระบุต้นไม้ทั้งหมด 185 ต้น ซึ่งเป็นข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็มีการระบุต้นไม้ 145 ต้นที่ไม่มีอยู่ในแปลงตัวอย่างค่ะ
กรรณิกา ถาวรบุตร 6310850458 ตัวอย่างงานวิจัยที่ 2 การบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ กรณีที่ใช้ศึกษา เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ขอบเขตพื้นที่ศึกษานะคะ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ รวมเนื้อที่ประมาณ 789,000 ไร่ ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งประเทศไทย ทุ่งแสลงหลวงมีพื้นที่ครอบคลุม3อำเภอในจังหวัดพิษณุโลก คืออำเภอวังทอง อำเภอนครไทย และอำเภอเนินมะปราง และอีก2อำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์ คืออำเภอเขาค้อและอำเภอวังโป่งค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง โดยใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม 3 ช่วงเวลา คือปีพ.ศ. 2546 พ.ศ. 2552 และปีพ.ศ. 2557 2. เสนอแนวทางการอนุรักษ์เชิงนโยบาย เพื่อบริหารจัดการพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างยั่งยืนค่ะ วิธีการศึกษานะคะ 1. เราจะใช้ข้อมูลสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ คือข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมและภาพถ่ายทางอากาศที่มีการปรับแก้แล้ว 2. การใช้ดัชนีพืชพันธุ์ค่ะ การแปลตีความพื้นที่ป่าไม้โดยใช้ดัชนีพืชพันธุ์ในการจำแนกพื้นที่ป่าและไม่ใช่ป่า ดัชนีพืชพันธุ์เป็นตัวชี้ถึงพื้นที่ที่มีพืชปกคลุมพื้นที่ ที่พืชปกคลุมหนาแน่นจะมีความแตกต่างจากพื้นที่ที่ปกคลุมอยู่น้อย และมีความแตกต่างจากพื้นที่ที่ไม่มีพืชปกคลุมเลยค่ะ ผลจากการศึกษานะคะ จากการศึกษาการใช้ประโยชน์ที่ดินในบริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง โดยการวิเคราะห์เชิงวัตถุภาพ ในการแปลตีความข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่มีค่าความถูกต้องของการแปลภาพถ่ายนั้น พบว่าพื้นที่ในการใช้ที่ดินบริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง พื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่า ส่วนใหญ่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ป่าไม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีการบุกรุกและครอบครองพื้นที่ป่าไม้เพื่ออาศัยอยู่และทำกินค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชรกร รักประดิษฐ์ 6310853261 ค่ะ ข้อมูลที่มีการรังวัดนะคะ เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง พื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Landsat 7 ปี เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 ค่ะ ข้อมูล Landsat 5 ปี เดือนมกราคม พุทธศักราช 2552 ค่ะ และข้อมูล Landsat 8 ปี เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2557 ค่ะ เทคนิคด้านโฟโตแกรมเมทรีนะคะ ใช้โปรแกรมประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียม ERDAS Imagine ค่ะ โปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ โปรแกรม ArcMap ค่ะ และเครื่อง GPS ยี่ห้อ Garmin รุ่น eTrex Venture SC ค่ะ ข้อมูลชนิดภาพถ่ายนะคะ ถ่ายจากอากาศยานชนิดใด แบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาค่ะ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 Landsat 7 Thematic Mapper Plus ค่ะ เดือนมกราคม พุทธศักราช 2552 Landsat 5 Thematic Mapper ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 Landsat 8 Thematic Mapper Plus ค่ะ และภาพถ่ายจากดาวเทียมไทโชต ภาพถ่ายถูกถ่ายในมุมแนวดิ่งค่ะ ขั้นตอนการวิเคราะห์นะคะ คัดเลือกความยาวคลื่นของข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมของการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อการศึกษาพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดิน ทำการปรับแก้ค่าพิกัดของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ให้มีค่าพิกัดที่ตรงกัน กำหนดประเภทใช้ประโยชน์ที่ดินโดยวิธีการใช้ดัชนีพืชพันธุ์ตรวจสอบค่ะ ว่าตรงกับพื้นที่ในภาพถ่ายดาวเทียมไหม เลือกจุดที่เกิดการบุกรุกสุ่มเสี่ยงลงพื้นที่จริงและใช้เครื่องมือ GPS ใช้โปรแกรม ERDAS และ Imagine ในการปรับแก้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ สามารถสรุปได้ว่าการเกิดการบุกรุกพื้นที่อุทยานทุ่งแสลงหลวงนั้นไม่ได้มีแนวโน้มลดลงเลยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ